สวัสดีค่ะ เปิดมาวิทยาศาสตร์นะคะ เปิดมาในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะนักเรียน ในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอตอบคำถามนะคะ ซึ่ง อ่ะ คุณครูเขียนไว้ให้ดาแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม เขาถามว่าดอกของพืชข้อหนึ่งนะ มีความสำคัญต่อพืชอย่างไร ตอนนี้ฝนตกนะคะ บ้านนักเรียนฝนตกไหมนะคะ ดอกของพืชมีความสำคัญต่อพืชดอกอย่างไรนะคะ ก็คือใช้ในการสืบพันธุ์แล้วก็ทำให้ขยายพันธุ์ได้ต่อไป ทำให้มีต้นเนี้ยอยู่ในประเทศต่อไป อยู่ในหมู่บ้านเราอีกต่อไปนะคะ ต่อมาข้อสอง สังเกตภาพตำแหน่งที่ลูกศรชี้แล้วตอบคำถามเขาถามว่าส่วนประกอบเนี้ยคืออะไรนะคะ สีเหลืองๆตรงกลางดอกเนี่ยนะคะ ก็คือเกสรเพศผู้นะคะ เขาทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ เป็นดอกของต้นมะเขือค่ะนักเรียน ต่อมา ดอกอันแบบนี้รู้เลยว่าเป็นดอกบัวนะคะ ส่วนประกอบก็คือที่เขาชี้ลงไปก็คือเป็นกลีบดอกนะคะ ซึ่งกลีบดอกทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะ ที่ ยัง อ่อนอยู่ยังไม่แข็งแรงพอที่จะ สืบพันธุ์ได้นะคะ มาดูข้อสามค่ะ ดอกของพืชดอกชนิดหนึ่ง มีส่วนประกอบได้แก่มีกลีบเลี้ยง มีกลีบดอก มีเกสรเพศเมียนะคะ นักเรียนคิดว่าดอกชนิดนี้สามารถสืบพันธุ์ได้หรือไม่ ได้ไหมคะ ได้อ่า นักเรียนหลายๆคนบอกว่าครูขา หนูคิดว่ายังไงมันก็สืบพันธุ์ได้ค่ะคุณครู เพราะเกสรเพศเมียที่อยู่ในต้นนี้อาจอาศัยการปลิว เพราะอ่าเกสรเพศเมีย จากต้นนี้ จากดอกนี้ดีกว่า จากดอกนี้ อืม อาศัยการปลิวหรืออาศัยแมลงภู่ผึ้งใช่ไหมคะ การปลิว การปลิวถ้าไม่มีลมปลิวได้ไหมลูกปลิวไม่ได้นะคะ ต้องอาศัยการปลิวละออง เรนู นะคะ จากเกสรเพศ อ่ะ เกสรเพศเมียเนี่ยต้องอาศัยการปลิวละอองเกสรเพศผู้ นะคะ ทำให้เกิดการสืบพันธุ์ บางทีไม่มีลมเลยนะนะคะ บางทีไม่มีลมที่จะมาพัดมาปลิวเลย บางทีก็มีแมลงภู่ผึ้งใช่ไหมคะ ไปตอมดอก บอกว่ากลีบดอกมีสีสันสวยงามมาก ก็เลยไปจับที่เกสรเพศผู้มา แล้วก็มาจับดอกต่อไปเป็นเกสรเพศเมีย เขาก็ได้ผสมพันธุ์จากเท้าของแมลงภู่ผึ้งที่ไปเกาะดอกนั้นทีเกาะดอกนี้ทีทำให้เกิดการผสมพันธุ์ขึ้นใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนคะเปิดมาในหน้าถัดมานะคะ ในหน้าถัดมาของนักเรียนนะคะ นักเรียนคะครูบอกว่าหน้าที่ สี่สิบสาม เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะอืมสามารถที่จะหาคำตอบได้เองนะคะ หน้าที่ สี่สิบสาม เนี่ยมีดอกมีใบลำต้นมีรากนะคะ ส่วนหน้าที่ สี่สิบสี่ นี่นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนลองทำดูว่าอ่าข้อที่หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรคะ ใบ ใบบอใบไม้นะบอใบไม้ครูเขียนแล้วมันแบบคอมมันลื่นเกินนะคะ ทำหน้าที่สร้างอะไรคะ ใบทำหน้าที่สร้างอาหาร ใบทำหน้าที่หายใจ และใบยังทำหน้าที่ โอ้เก่งมากเลยค่ะ คายน้ำถูกต้องค่ะ ต่อมาผลและเมล็ด มีผลก็ต้องมีเมล็ดอยู่ข้างในผลใช่ไหมคะ มาดูผลและเมล็ดนะคะ ผลและเมล็ดทำหน้าที่ผล ห่อ หุ้ม ผลน่ะจะห่อหุ้มเมล็ด ส่วนเมล็ดนะคะ ส่วนเมล็ดทำหน้าที่ขยายพันธุ์ พอไปปลูกลงดิน ก็งอกเป็นต้นใหม่ อ่ะ ต่อมา เรียกว่าดอกใช่ไหมคะ สีเหลืองๆนี้เรียกว่าดอกใช่ไหมคะ อ่ะ ดอกนะคะ ทำหน้าที่สืบพันธุ์ คอยช่วยสืบพันธุ์ ช่วยล่อแมลง ล่อให้แมลงมาตอม นะคะ ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร ต่อมาข้อที่สี่เรียกว่าลำอะไรคะ ลำต้น ลำต้นทำหน้าที่ชู กิ่ง ก้าน ใบ ดอก รวมทั้งลำเลียงน้ำอาหาร อืม ข้อห้า ส่วนนี้เรียกว่า ราก นะคะ รากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุ จากดิน เลี้ยงส่วนต่างๆของพืช อ่า จบไปแล้วหนึ่งหน้า ต่อมา หน้าถัดมานะคะ หน้าที่ สี่สิบห้า ให้นักเรียนดูราก ราก A กับราก B อ่า ราก A เป็นยังไงคะ มีแกนใหญ่แสดงว่าเป็นรากแก้วแน่นอน ราก B เป็นฝอยฝอยใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นรากฝอยแน่นอนนะคะ อ่ะ มาดูกัน เขาถามว่ารากของพืชทั้งสองชนิดเนี้ยมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนก็ตอบเลยนะคะว่า ราก A เขียน A สวยๆนะ ราก A มีรากขนาดใหญ่ ราก A มีรากขนาดใหญ่ เรียวเล็กลง ราก B รากขนาดเล็กสม่ำเสมอกัน ต่อมานะคะ ข้อสอง รากของพืชทั้งสองชนิดนี้ทำหน้าที่เหมือนหรือแตกต่างกัน ตอบเหมือนกันค่ะ คือ หนึ่ง ช่วยยึดลำต้น ใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีราก ลำต้นก็โหงยใช่ไหม ช่วยยึดลำต้น ตั้งอยู่บนดิน สอง ดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน ต่อมา C กับ D เป็นส่วนประกอบของโครงสร้างส่วนใดของพืช อ่ะ ตอบได้ไหมคะ C C สีส้มคืออะไรคะ ท่อลำเลียงอะไร ท่อลำเลียงอาหาร ตอบเองนะ ส่วน D คือท่อลำเลียงอะไรคะ ท่อลำเลียงน้ำนะคะ นักเรียนตอบเองนะคะ ต่อมา C และ D มีข้อสี่นะคะ C และ D มีหน้าที่ต่างกันหรือไม่ตอบต่างกันนะ ต่างกันนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะ C นักเรียนก็ตอบต่างกัน เพราะ C ลำเลียงแร่ธาตุนะคะ อาหาร ส่วน D ลำเลียงน้ำนะคะ จบนะคะ ต่อมาหน้าถัดมาค่ะ อ่ะ หน้าถัดมานะคะ หน้าที่ สี่สิบหก นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบหก นี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ ลองดูซิกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เขาให้นักเรียนเขียนแผนภาพ พืชจะดูดอะไรเข้าไปคะ แก๊สอะไรคะ แก๊สอะไรคะ พืชจะดูด อ่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ พืชจะดูดแก๊สอะไรคะ ดูดแก๊ส คา คาร์บอนได ออกไซด์ออกจากจากอากาศเข้าสู่ทางปากใบ ถูกต้องค่ะ ต่อมา ตอบอะไรคะ ซี โอ สอง ซี โอ สอง ก็คือแก๊สอะไรคะ เอาข้างบนมาเขียนตรงนี้อีกนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ข้อสอง พืชดูดอะไรจากดินคะ ดูดน้ำนะคะ จากดินผ่านรากขึ้นสู่ใบและส่วนต่างๆของพืช เอช ทู โอ นี่คืออะไรคะ อ่า เอาน้ำมาตอบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ข้อสาม ในใบพืชเป็นตัวดูดกลืนแสงอะไรคะ เป็นตัวดูดกลืนแสงคออะไรคะ คอโร คลอโรฟิลนะคะ คลอโรฟิล ในใบพืชเป็นตัวดูดกลืนแสงเข้ามาเพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานนะคะ นักเรียนก็ตอบตรงนี้ คลอโรฟิลและแสงเอามาตอบตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อมาช่วงตรงนี้ เกิดการอะไรคะ เกิดการสังเคราะห์ด้วยแสง เกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงผลที่ได้ก็คือนะคะ ผลที่ได้ก็คือน้ำตาลอะไรคะตรงนี้ น้ำตาลอะไรคะจำได้ไหมกลูอะไร น้ำตาลกลูโคสนะคะ และก็ได้อีกอันนึงคือแก๊สอะไรคะคายออกมาแก๊สอะไรที่เราหายใจแล้วสดชื่น แก๊สออกซิเจนนะคะอ่าถูกต้องค่ะอ่ะคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ